สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่ามาตามนัดในส่วนของกลุ่มฝนนะครับในช่วง บ่ายถึงค่ำหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วงเที่ยงนะครับ จะเห็นมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตนะครับตรังสตูลสงขลายะลานราธิวาสนะครับ รวมทั้งนครศรีธรรมราชบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านหัวหินประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือบางส่วนเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับหรือว่าทางด้านจังหวัดตากบางส่วน เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับในช่วงตั้งแต่เที่ยงจนถึงค่ำวันนี้นะครับหกชั่วโมงข้างหน้า แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วง เที่ยงนี้นะครับก็จะเห็นมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ อำเภอแม่อายเชียงใหม่อำเภอฝางนะครับอำเภอแม่สวยเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอเมืองพะเยาอำเภอเทิงเชียงราย อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อำเภอปายแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่แจ่ม อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนครับอำเภอปางมะผ้า อำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนอำเภอสบเมยนะครับอำเภอฮอดเชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่ม อำเภอลี้ลำพูนนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอสวรรคโลกสุโขทัยศรีสำโรงสุโขทัยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อำเภอเทิงเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายบางส่วนนะครับอำเภอป่าแดดเชียงรายแล้วก็อำเภอเมืองพะเยาบางส่วนนะครับแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนสบเมยแม่ฮ่องสอน ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับจากทางด้านเหนือลงมาด้านใต้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์เชียงรายนิดนึงนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝน อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับแล้วก็อำเภอสองแควน่าน อำเภอฝางเชียงใหม่อำเภอแม่อายนะครับ ถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับอาจจะมีเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ นี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ส่วนอีสานวันนี้ฝนน้อยนะครับฝนน้อยมีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่ที่เสนางนิคมอำนาจเจริญแล้วก็เมืองอำนาจเจริญต้องรอในช่วง บ่ายแก่ๆใกล้หัวค่ำนะครับในส่วนโซนอีสาน ส่วนภาคกลางนะครับเริ่มก่อตัวขึ้นอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับอำเภอปากเกร็ดอำเภอแถวบางพลัดกรุงเทพนะครับแล้วก็แถวกระทุ่มแบนสมุทรสาครเมืองกาญจนบุรีบางส่วนไทรโยคนะครับแล้วก็แก่งคอยสระบุรีนะครับ แล้วก็ถ้าดูเรดาร์สมุทรสงครามนี่นะครับอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์อำเภอปราณบุรีอำเภอสามร้อยยอดอำเภอกุยบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์อำเภอบ้านฉางระยองนะครับอำเภอสัตหีบอำเภอเมืองระยองอำเภอบ้านค่ายนะครับแล้วก็อำเภอเมืองนครนายกบางส่วนอำเภอบ้านนานครนายกบางส่วนนะครับแล้วก็มะขามจันทบุรีบางส่วน ถ้าดูการเคลื่อนตัวนะครับของกลุ่มฝน ทางด้าน ตะวันออกมาตะวันตกนะครับ มาดูเรดาร์ของชุมพรนะครับเรดาร์ชุมพรมีกลุ่มฝนนี่นะครับกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์อำเภอสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีนะครับแล้วก็ทางด้านหัวหินนะครับ แล้วก็นพิตำนครศรีธรรมราชพรหมคีรีนะครับอำเภอชัยบุรีปลายพญากระบี่ ถ้าดูในส่วนของภาคใต้ตอนล่างฝนจะเยอะนะครับเริ่มที่จะกระจายตัวกันเพิ่มขึ้นในช่วงหัวค่ำ อำเภอเขาพนมกระบี่นะครับอำเภอเมืองกระบี่อำเภอชัยบุรี พิปูนนครศรีธรรมราชนะครับนพิตำอำเภอพรหมคีรีอำเภอท่าศาลานะครับลานสกา ร่อนพิบูลนะครับอำเภอปากพนัง บางขันนะครับอำเภอป่าพยอมพัทลุงศรีบรรพต ควนขนุนอำเภอเมืองพัทลุงนะครับอำเภอกงหลาอำเภอตะโหมดอำเภอปากพยูนนะครับ แล้วก็ระโนดสงขลา ย่านตาขาวตรังนะครับนายงตรังเมืองตรังอำเภอห้วยยอดอำเภอกันตังนะครับอำเภอปะเหลียน อำเภอทุ่งว่าสตูลอำเภอละงูอำเภอควนกาหลงนะครับอำเภอเมืองสตูล คลองหอยหงสงขลานะครับนาทวี สะเดาสะบ้าย้อยเทพานะครับแล้วก็ อำเภอเบตงยะลาอำเภอทานโตนะครับ อำเภอสุไหงปาดีนครเอ่อเอ่อ นราธิวาสนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคใต้ในช่วงเที่ยงนะครับมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก่อน ที่กำลังเคลื่อนตัวมาจากฝั่งอ่าวไทยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ชุดนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนที่มีการกระจายตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ กลุ่มฝนช่วงบ่ายนะครับมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับมาดูตรงนี้เรดาร์ โมเดลนะครับโมเดลฝนจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขุนยวมแม่ฮ่องสอนครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย อำเภอแม่แจ่มอำเภอสะเมิงนะครับอำเภอแม่วาง อำเภอแม่เสรียงนะครับอำเภออมก๋อยเชียงใหม่แล้วก็ท่าสองยางจังหวัดตากดอยเต่าลี้ ล้อมแรดนะครับ แล้วก็เมืองลำพูนเมืองเชียงใหม่นะครับ อำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการอำเภอแม่สวยเชียงรายนะครับอำเภอพานอำเภอแม่ใจ วังเหนือพะเยานะครับ แล้วก็น่านเวียงสาปัวบ่อเกลือทุ่งช้างมีโอกาสเกิดฝนนะครับ นี่คือในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางแม่สอดแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับคลองลานกำแพงเพชรนะครับลานสักอุทัยธานี แล้วก็ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับไซโยกสังขบุรี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสามโคกปทุมธานีเมืองพระนครศรีอยุธยาสระบุรีเมืองนครนายกปราจีนบุรี สระแก้วนะครับคอนบุรีโชคชัยโคราชสีคิ้วเมืองนครราชสีมานางรอง ละหารทรายบ้านกรวดพับพาชัยเมืองบุรีรัมย์นะครับปราสาทสุรินทร์ศรีขอรภูมิปรางกู่นะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออกพนัสนิคมฉะเชิงเทราพนมสารคามชลบุรีแหลมฉบังพัทยาสัตหีบเมืองระยองปลวกแดงชุมแสงแกลง จันทบุรีนะครับขลุง แล้วก็เมืองตราดนะครับโป่งน้ำร้อนโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกทั้งหมด แล้วก็ที่หนักภาคใต้กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานท่าแซะนะครับ ชุมพรสวี แล้วก็ ทางด้านคุระบุรีท่าชนะตะกั่วป่ากระโปงพนม พังงาท้ายเหมืองเขาพนมเมืองกระบี่เกาะยาวภูเก็ต สิเกาตรังนะครับชะอวดทุ่งสงฉวางเมืองนครศรีธรรมราช ท่าสาราบ้านนาสารสิชนนะครับระโนด บางแก้วพัทลุงควนเนียงหาดใหญ่ชนะนาทวีสะบ้าย้อย เมืองปัตตานียะลานะครับ ลือเสาะเมืองนราธิวาส สุไหงโกลกนะครับ แล้วก็ทางด้านศรีสาครทานโต ยะหานะครับเบตงยะลานะครับสุไหงโกลกโซนนี้นะครับ นี่คือโมเดลช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันนี้การกระจายตัวของฝนเยอะโดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ ถือว่าฝนเริ่มกลับมานะครับ กลุ่มฝนชุดใหญ่เริ่มที่จะกลับมานะครับแล้วก็ไปดูช่วง บ่ายแก่ๆนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับยังคงเป็นโซนจุดเดิมนะครับ ที่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง ขุนยวมแม่เสรียงนะครับเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่ชัยปราการแม่แจ่มอมก๋อยท่าสองยางแม่สอดพบพระอุ้มผางนะครับ เมืองตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรสวรรคโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์สองเมืองพะเยาปัวนะครับเชียงราย แล้วก็ชัยบุรีเอ่อขออภัยนะครับน่านนะครับบ่อทุ่งช้างนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้าน สังขบุรีทองผาภูมินะครับไซโยกเมืองกาญจนบุรีสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็พระนครศรีอยุธยา ราชบุรีนะครับสวนผึ้งราชบุรีจอมบึงโพธาราม เมืองนครปฐมกำแพงแสนบางเลนสองพี่น้องอู่ทองเมืองสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับ พระนครศรีอยุธยาสระบุรีมวกเหล็กปากช่อง เมืองนครนายกนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทราพนมสารคามพนัสนิคม หนองใหญ่ปลวกแดงชุมแสง หนองว่าสระแก้ววัฒนานครคลองหาดนะครับ ละหารทรายนางรองบ้านกรวดพระพลาชัยบุรีรัมย์นี่นะครับสุรินทร์ แล้วก็โชคชัยคอนบุรีโคราชสีคิ้วนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับอีสานตอนใต้ แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกพนัสนิคมเมืองชลบุรีแหลมฉบังหนองใหญ่ชุมแสงแกลงระยองจันทบุรีขลุงโป่งน้ำร้อนตราด สอยดาวนะครับคลองหาด เพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานท่าแซะชุมพรสวีนะครับ เกาะสองหลังสวนท่าชนะคุระบุรีสุราษฎร์ธานีตะกัวป่าพนมพังงาพระแสงนะครับฉวางนครศรีธรรมราชท่าศาลาบ้านนาสารสิชนนะครับเมืองกระบี่ทุ่งสง ชะอวดพัทลุงระโนด ตรังย่านตาขาวบางแก้วนะครับควนเนืองสงขลาเมืองหาดใหญ่ควนโดน สตูลสะเดาสะบ้าย้อยยะลาลือเสาะปัตตานีปนาเระนราธิวาสนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วง ประมาณใกล้หัวค่ำนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับพอช่วง สิบแปดนาฬิกา กรุงเทพมหานครและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีโอกาสเกิดฝนพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ ระยองพัทยานะครับสระแก้วปราจีนบุรี มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับนี่คือในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้เฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่องนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ